สวัสดีค่ะ พบกับช่องการรีวิวเครื่องเขียนของบริษัทพรวิทยาเซ็นเตอร์นะคะ ซึ่งคลิปนี้ค่ะเราจะมารีวิวนี่เลยค่ะปากกาเอลเฟ่นพลัสนะคะ เป็นปากกาด้ามกดแฟนซีแบบนี้นะคะ ก็จะมีด้วยกันถึงสี่เฉดสีนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีส้ม สีฟ้าและก็สีดำแบบนี้นะคะ นี่เป็นปากกาที่สามารถลบได้นะคะ นี่ด้ามกดเขาก็จะดีไซน์ออกมาได้น่ารักมากๆเลย เป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดูดีไซน์ด้ามชัดๆนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะ เป็นปากกาแบบปอกนะคะ จะมีด้วยกันถึงสี่เฉดสีนะคะ นี่ แล้วก็ดีไซน์ด้ามของเขานะคะ ก็ตรงนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนแบบว่าคลิปยางนิ่มๆนะคะ เวลาน้องๆจับหรือเขียนนะคะ มันก็จะได้ไม่เจ็บมือนะคะ แล้วก็มือของน้องๆก็จะได้ไม่ด้านด้วยนะคะ เป็นปากกาแบบปอกนะคะ สามารถดึงตรงนี้แล้วก็เขียนได้เลยนะคะ นี่เป็นปากกาหมึกเจลน้ำเงินนะคะ ขนาดหัวปากกาเล็กเพียง ศูนย์จุดห้า มิลเท่านั้นนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ดีไซน์ด้ามน่ารักมากๆเลย เป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนที่ชอบปากกาดีไซน์ด้ามเก๋ๆนะคะ จะต้องไม่พลาดกับเซตนี้เลยนะคะ ถือว่าเขาทำออกมาได้น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการเขียนของเขานะคะว่าเขียนออกมาแล้วเนี่ยจะเขียนลื่นเขียนดีไหมนะคะ ฟ้าแล้วกันนะคะ นี่ แบบนี้นะคะ ดึงจุกยางตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ลองเขียนกันดูนะคะ อืม เส้นก็ถือว่าโอเคนะคะ ลายเส้นหมึกคมชัด ลายเส้นสม่ำเสมอมากๆเลยแบบนี้นะคะ ลายเส้นก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาทดสอบการลบของเขานะคะ ว่าประสิทธิภาพการลบจะดีไหมนะคะ นี่วิธีการลบนะคะ ก็ใช้จุกยางตรงนี้นะคะ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นเหมือนซิลิโคนใสๆนะคะ ตรงนี้มันจะมีความแข็งนิดนึงนะคะ ใช้ด้ามตรงนี้ลบนะคะ เดี๋ยวลองลบกันเลยค่ะว้าว ประสิทธิภาพก็ถือว่าลบดีลบสะอาดมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องลงน้ำหนักแรงเลยนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ลบสะอาดมากๆเลย ก็จะลบออกมาแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ถือว่าโอเคเลยนะคะ สำหรับราคาเพียงแท่งละ ยี่สิบห้า บาทเท่านั้น ถือว่าถูกและคุ้มมากๆเลยนะคะ สำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจจะสั่งซื้อนะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ